สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำวิธีใช้ wireless ตอง 5 นะครับ อันดับแรกก็ด้านหน้าดูด้านหน้ามันก่อน ตรงนี้มันก็มีรูสามารถที่จะย้ายเสาอากาศด้านหลังมา ใส่ด้านหน้าได้นะครับ ก็มีปุ่มเปิดปิด on off ธรรมดานะครับผม ส่วนด้านหลัง นะครับ ด้านหลังก็จะมีเสาอากาศ 2 ต้น โดยที่ อันนี้เป็นแบบหมุนนะครับ เป็นแบบเกลียวนะครับ ไม่ใช่ BNC นะครับต้องหมุนหมุนหมุนเข้าไปนะทั้งสองต้น ต้น A ต้น B แล้วก็จะมีตัวรูโฟน รูโฟนเนี่ย จะรวม mix สัญญาณออกมาระหว่าง Channel A กับ Channel B นะครับ มาออกรูโฟนรูเดียว ส่วนนี้ก็ R จะเป็น Channel ใคร Channel มัน Channel A แล้วก็ Channel B นะครับ ตอนนี้มาดูด้านหน้า ด้านหน้า มาเปิดดู เปิดกดปุ๊บก็จะติดปั๊บ จะมีความถี่คลื่นบอกมาตามนี้ตามนี้ มีปุ่มอะไรบ้าง volume นี้กดได้เลยครับ 7 8 9 10 นี่เสร็จปุ๊บมาเสร็จได้เลย เสร็จปุ๊บ แล้วก็มาปุ่มที่เราจะจูนนะครับ ความถี่อย่างโอเค ตรงนี้โอเค ความถี่ตรงนี้เราไม่พอใจไม่ชอบใจแล้วกดให้มันกระพริบนะฮะ กระพริบแล้วจูนแบบ manual แล้วกดเห็นไหม800 350 500 เสร็จปุ๊บโอเค กดโอเค กดโอเคอีกที กดซ้ำอีกทีปุ๊บ อันนี้ก็คือจบ โอเค เราชอบคลื่นนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ตอนนี้มาดูที่ตัวไมค์ ตัวไมค์เราก็เปิดนะครับ พอเปิดเสร็จปุ๊บนะครับ เราจะจูนจะ sync ถึงกันตัวไมค์นะ ถอดปลอกออก นะครับ และเห็นไหมฮะ จะมีปุ่มกดปุ่มบนปุ่มล่าง เรากดปุ่มทีนึง กดปุ่มทีนึงนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ไปจ่อ ตรงนี้จะมีรูป IR นะฮะ กดโป้งเสร็จปุ๊บฟืด นะครับ เห็นไหมนี่เข้าแล้ว อันนี้คือเข้า test 1 2 โอเค ตอนนี้พอเข้าเสร็จปุ๊บนะครับ โอเคคลื่นตัวนี้เราพอใจแล้ว เรายังไม่อยากใครไปกดเล่นอะไรเลยเล่น เรากดตัวนี้ค้างไว้ เห็นไหมฮะ ล็อก มันคลิกคำว่า lock on มันขยื่นไม่ได้แล้ว เห็นไหม ขยื่นไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้แล้ว แต่ตอนนี้เราอยากจะเปลี่ยนคลื่นใหม่โดย แล้วก็เพิ่ม volume ใหม่อะไรใหม่ เนี่ย volume ก็ขึ้นไม่ได้เห็นไหมฮะ เพราะมัน lock on ตอนนี้เราอยากจะเปลี่ยนขึ้นใหม่แล้วปุ๊บ ดูนะ lock off นะ ตอนนี้มันขึ้นได้แล้ว เปลี่ยน volume ได้แล้วเห็นนะ เพราะมันไม่ใช้กับไม่ใช้ แต่ปุ๊บเราเปลี่ยนคลื่นก็คือเปลี่ยนได้เหมือนเดิมแล้ว 650 ให้มันกระพริบแล้วก็นี่ 350 200 โอเค 800 กดออกกดออก นะฮะกดออกเสร็จปุ๊บ sync อีกทีนึง นะครับ อย่าลืมกดตัวนี้เปิด ถอดปลอกเอาไว้นะครับ กดปึ้ง นะครับ นี่นะครับผมก็คือ การจูนก็มีอยู่เท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมล็อกมันด้วย ล็อกคือกดค้าง on off ใช้ไม่ได้แล้ว โอเคครับผม